อรุณสวัสดิ์ครับโอเค วันนี้อาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงมาไลฟ์สดในช่องนี้อันที่หนึ่งข้อที่สองทำไมใส่แว่นด้วยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยเมาส์กันฟังนะครับแล้วเรามาไลฟ์ช่องนี้แอนทีคไลน์ปกติจะไลฟ์ช่องเอกชัยแล้วเดี๋ยวเราค่อยแชร์กันไปดูแต่เชื่อว่าคนที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าคนที่คอยได้ดูอยู่แล้วเนี่ยก็คงอาจจะ ได้เห็นกันทั้งสองช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเอกชัยหรือว่าแอนทีคไลน์ โอเควันนี้มาเหมือนเดิมก็อยากจะรบกวนแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ละครหมอหลวง ทวงสุขภาพประมาณนี้นะครับ โอเคคราวนี้มันเริ่มแรงบันดาลใจมาจากไหนแน่นอนมันต้องมาจากเรื่องละครหมอหลวงแน่นอนแต่อีกสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสุขภาพอย่างที่เกริ่นไว้อะทำไมวันนี้ถึงใส่แว่นตานะครับเรื่องแรกเลยก็คือว่าตอนที่จะไลฟ์ในช่องของเอกชัยเปิดขึ้นมามันจะมีข้อความเตือนซึ่งเป็นข้อความตัวเล็กในโทรศัพท์ซึ่งเรามองไม่เห็นทำไมมองไม่เห็นก็เพราะว่าผมสายตา ยาวสองร้อยกว่าแล้วก็สั้นอีกร้อยกว่าเอียงอีกเจ็ดสิบกว่าประมาณนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวหนังสือเล็กๆหรืออะไรที่มองใกล้มากเกินไปก็จะมองไม่เห็นหรือมองในระยะที่มันไม่โฟกัสมันก็จะมองไม่ชัดอะไรประมาณนี้นะครับจึงทำให้ต้องใส่แว่นแล้วก็ฝึกเป็นอันนี้เป็นแว่น progressive แล้วก็ใส่ต้องใส่ฝึกติดตามาตลอดแต่ในบางกิจกรรมก็ไม่ได้ใส่อันนี้ก็คือข้อจำกัดของสุขภาพอย่างหนึ่งอันแรกเลยที่เกี่ยวไปเกี่ยวกับละครหมอหลวงนะครับว่าเราเข้าใจแล้วแต่ที่สำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าเรา มีข้อจำกัดในเรื่องแว่นแล้วอย่างผมไปวิ่งผมไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยแล้วบังเอิญต้องดูโทรศัพท์หรืออะไรที่มันต้องอ่านข้อความแล้วอ่านไม่ได้ถ้าเราหงุดหงิดกับมันมันก็จะนั่นแหละคือข้อจำกัดที่เราจะไม่สบายใจแต่ถ้าเราเข้าใจมันอ๋อเราดูไม่ได้ตอนนี้มันก็ค่อยกลับไปเอาแว่นมาดูอย่างตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วก็เอาแว่นมาใส่แล้วถึงไลฟ์ซึ่งปกติผมจะไลฟ์เลยโดยไม่ได้ใส่แว่นนะครับถ้าเราข้ามข้อจำกัดทำความเข้าใจและไม่โกรธมันมันก็จะผ่านไปได้ อันที่สองที่อยากจะพูดเรื่องหมอหลวงหรือสุขภาพเนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้ภรรยาผมก็คือรู้สึกว่าห่วงเรื่องสุขภาพมีปัญหาเริ่มเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างหนึ่ง แล้วก็สองแล้วก็สามอะไรอย่างเงี้ยลงผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่ามันเป็นสุขภาพอะไรแต่ก็คือว่ามันเริ่มเป็นแล้วแล้วก็ทำความเขาเรียกว่าขุ่นข้องหมองใจให้เขาหงุดหงิดพอสมควรอันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเอาคนใกล้ตัวพี่สาวน้องสาวซึ่งไม่นานเพิ่งมาปาร์ตี้กันเนี่ยเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยนะครับแล้วก็น้องสาวก็เหมือนกัน อันนี้เราอายุกันมากกันแล้วอย่างผมเองเนี่ยอายุห้าสิบสองพี่สาวผมก็ห้าสิบหกแล้วน้องสาวผมก็สี่สิบต้นๆแหละ เราก็เริ่มอายุมากเราก็เริ่มจะเข้ามาวงเวียนแล้วรวมถึงภรรยาด้วยก็สี่สิบกว่าแล้วเหมือนกันนะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องสุขภาพที่เราต้องดูแลมันต่อไประยะยาวเราย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือคือคุณตาคุณยายนะครับซึ่งคุณตาคุณยายเนี่ย ส่วนคุณยายกับคุณตาก็เจ็ดสิบกว่าแล้วคุณยายก็ต้องทานยาเป็นกรรมคุณตาก็ต้องทานยาเป็นกรรมเหมือนกันแต่ความเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพเนี่ยทำให้จิตตกมากกว่าก็คือคุณตาทำให้ผมรู้สึกว่าเขาสุขภาพจะเสียมากแล้วก็ผ่านไปให้คุณยายสุขภาพเสียด้วยเรื่องอารมณ์ผมจึงอยากจะควบคุมอย่างนี้นะฮะว่าเราหา balance ให้เจอหาความเหมาะสมในการดูแลผมพูดหลายครั้งนะเรื่องสี่ปัจจัยในการดูแลสุขภาพก็คือเรื่องอากาศ โอเคเช้ามามีโอกาสตื่นออกมาสูดอากาศบ้างมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่บ้านดีๆหรือบ้านหรูๆแพงๆที่จะสูดอากาศตอนเช้าได้เราทุกคนก็สามารถที่จะตื่นมาสูดอากาศตอนเช้าได้บ้างแต่เวลาตอนทำงานเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราอาจจะไปเจอไม่ว่างานอะไรนะครับเราไปเจอฝุ่นฟองอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงเราไปเปลี่ยนสถานที่ทำงานเราไม่ได้แต่เราก็ดูแลสุขภาพใส่แมสหรืออะไรแต่เราหาโอกาสที่จะสูดอากาศตอนเช้าต่อมาก็คือเรื่อง อาหารการกินตรงนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปกินอาหารแพงอะไรมากมายหรือดีต้องราคาสูงหรือต้องมี ครบอะไรมากมายเราแค่กินหลากหลายและกินให้พอดีไม่มากหรือน้อยเกินไปไม่ได้บอกว่าจะต้อง well health อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรอาหารสุขภาพที่แพงๆหรือว่าหากินยากนะถ้าเรารักษาสมดุลคือกินอะไรก็ได้แต่ว่ากินให้ครบหมวดหมู่บ้างหรือว่ากินให้มันปริมาณที่เหมาะสม กินเป็นยาประมาณนี้ในหมอหลวงเขาก็พูดอันนี้ก็น่าสนใจที่ผมถอดรหัสจากละครที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายบางทีไม่ต้องคิดยุ่งยากไม่ต้องยิมไม่ต้องอะไรแค่เดินเดินยาวๆขึ้นบันไดหรืออะไรที่เราใช้กิจวัตรประจำวันเคลื่อนที่ให้พยายามมากนะครับเพราะว่าร่างกายมนุษย์อย่างที่วิทยาศาสตร์เขาบอกเขาดีไซน์มาเพื่อให้เราเคลื่อนที่มากกว่าอยู่เฉยๆนะครับและสุดท้ายที่ยากและก็อยากให้ทำก็คือเรื่องอารมณ์นี่แหละครับสุขภาพเราจะเป็นยังไงมันเกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไม่ได้แต่เราต้องควบคุมอารมณ์ว่ามันเกิดขึ้นเรา แก้ไขไม่ได้ณตอนนี้แล้วแต่เราปรับปรุงให้มันดีได้แต่เราต้องควบคุมอารมณ์ให้มันไม่บานปลายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็แก้ไขได้เดี๋ยวเราก็แก้ไขได้อารมณ์มันก็จะดีและยิ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพผมคิด เป็นสิ่งที่ยากและแก้ไข แบบสุดยอดยากมากที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลรักษาสุดท้ายก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่มีสุขภาพที่ดีหรือไม่ดีก็ขอให้รักษามันไว้แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับแล้วก็เหมือนเหมือนผมเหมือนกันกับดูแลญาติด้วยดูแลคนใกล้ชิดด้วยแล้วก็แข็งแรงไปด้วยกันครับ